สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันแล้วสำหรับช่อง Monkey Ghost Channel วันนี้ครับแอดมีกระเป๋าดีที่จะมาแนะนำคุณผู้ชมกันครับซึ่งมันเป็นกระเป๋าที่อยู่ในดวงใจแอดมาหลายปีเลยครับผมจากที่ได้ลองใช้งานไม่ว่าจะเป็นรุ่นต่างๆรุ่นไหนรุ่นนี้รุ่นนั่นก็จะบอกว่ามันตอบโจทย์สำหรับแอดได้โคตรดีเลยนะครับผมซึ่งเจ้ากระเป๋าตัวนี้นะมันโคตรจะเจ๋งเลยแหละเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับไปติดตามชมกันเลยจ้า สำหรับเจ้ากระเป๋าตัวที่แอดจะแนะนำวันนี้นะครับผมก็คือรุ่น Flex Show นั่นเองนะครับ Hazard โฟร์ นะครับเป็นเนื้อผ้า Cordura นั่นเองแล้วก็ซิปเนี่ย วาย เค เค ทั้งหมดเลยนะขนาด สิบหก ลิตรเจ้าตัวนี้ก็จะมีที่เอาไว้ติดแพ็คได้ด้วยนะแล้วก็มีสาย MOLLE สามารถติดพงเพานู่นนี่ด้านได้เลยตรงนี้นะครับเออเป็น signature ของ Hazard โฟร์ นะครับจะเป็นแบบว่าเอาไว้ใส่พวกแว่นกล่องแว่นอะไรอย่างเงี้ยนะหูหิ้วทุกรุ่นนะเป็นยางแบบดีจับหิ้วแล้วโอเคเลยนะครับผมแล้วก็ข้างหลังนะจะเป็นบุกแข็งๆนะครับแต่ไม่ได้แข็งมากนะนิ่มนะครับผมตัวด้านข้างเนี่ยมันจะมีเอ่อกระเป๋าเนี่ยให้ใส่พวกเอ่อขวดน้ำก็มีสาย MOLLE เนาะด้านข้างให้ติดกระเป๋านู่นนี่นั่นตัวข้างล่างนี้นะครับก็จะมีหูหิ้วเนาะเพื่อสะดวกในการจับหรือหยิบนั่นเองนะแล้วก็มีรูระบายอากาศตรงนี้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็สามารถห้อยกุญแจได้นะเนี่ยเขาให้ตัวนี้มาด้วยนะครับ Hazard โฟร์ ถือว่างานละเอียดแล้วก็เนี้ยบเลยเนาะข้างในนะครับเราพอเราลูดออกมานะซึ่งเราสามารถใส่พวก ไอเฟก อุปกรณ์ต่างๆปากกาไฟฉายมีดเสียบเข้าไปได้เลยครับบัตรอะไรก็แล้วแต่อยู่ในช่องนี้ก็มีตีตุ๊กแกเนาะใส่ของได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมส่วนไอ้ตรงเนี้ยมันจะใส่พวกแว่นของสิ่งสำคัญนะครับเป็นบุกแข็งแรงนะครับผมช่องแรกนะครับผมซึ่งกระเป๋านี้มันมีหลายช่องนะช่องแรกเนี่ยเราสามารถยัดเสื้อผ้าเข้าไปได้ในระดับหนึ่งนะตรงนี้ก็จะเป็นลาย Hazard โฟร์ นะครับสวยๆด้านในแอดก็จะใส่ของนะครับผมที่ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองก็คือเสื้อผ้า อยู่ได้ประมาณสองวันสามวันก็ยังได้นะสำหรับเจ้ากระเป๋าตัวนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวแอดเอาออกมาด้านในเนี่ยถือว่าใส่ของได้ใหญ่พอสมควรนะผมว่านี่สิบหกลิตรเนี่ยมันคุ้มนะแต่จริงๆดูแล้วมันน่าจะมากกว่าสิบหกลิตรนะครับผมตรงนี้เขาก็จะทำที่ใส่คิดว่าใส่โน้ตบุ๊กได้เลยนะขนาดสิบห้านิ้วเนี่ยใส่ได้เลยแล้วไอ้ตรงด้านหลังเนี่ยเราสามารถใส่ถุงน้ำได้ด้วยนะครับมันจะมีที่ห้อยถุงน้ำนะแล้วก็เสียบเข้าไปใส่ถุงน้ำได้นะครับผมก็จะมีรูตรงนี้ให้เราสายถุงน้ำออกมาได้ก็ดึงเป๊ะออกมามันก็จะทะลุออกมาประมาณนี้เนาะหรืออีกที่หนึ่งแบบอยากด่วนนี่เขาทำซิปตรงด้านข้างข้างบนนี้มาให้เอาออกมาได้เลยปุ๊บดึงออกเอาถุงน้ำห้อยเสียบตรงนี้จบใช้งานได้เลยเจ้ากระเป๋าตัว Hazard โฟร์ ด้านนอกด้านหลังนี่เองนะครับผมตรงเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันจะเป็นบุบนิ่มๆเวลาสะพายนานๆมันไม่ปวดเมื่อยนะดูเหมือนจะปวดแต่ไม่ปวดนะครับผม มันก็จะมีซิปที่เป็น nature อยู่ข้างหลังนี้อีกที่หนึ่งเหมือนทุกๆรุ่นของ Hazard โฟร์ นะครับ ตรงนี้แหละครับ แอดจะบอกเลยว่าเราสามารถใส่พวก iPad Notebook โอเคเลยนิ่มแล้วก็กันกระแทกได้ดีอยู่นะครับผมตัวซิปของไอตัว Hazard เนี่ยหากุญแจล็อกได้นะครับมันจะมีแค่ด้านหลังที่เดียวเท่านั้นที่สำหรับเอาไว้กุญแจล็อกนะครับผมก็คิดว่าน่าจะใส่โน้ตบุ๊กตรงนี้จะดีกว่าหรือ iPad เนาะเจ้าตัวสายสะพายเนี่ยเป็นฟองน้ำที่นิ่มนะครับสะพายนานๆนั้นจะไม่เมื่อยนะครับผมแล้วก็มีสายล็อกหน้าอกมาให้ด้วยและ signature ที่ขาดไม่ได้สำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือตัวสายคาดเอวตัวนี้ที่เอาไว้รองรับน้ำหนักเวลาสะพายนั่นเองนะครับผมเจ้าตัวนี้เขาจะดีไซน์มาแบบดีเลยทีเดียวมันสามารถล็อกได้นะครับผมแล้วก็แค่เสียบไปเข้าไปแล้วปรับมันเป็นตัวล็อกนั่นเองนะมันก็จะล็อกไม่สามารถดึงออกได้นะครับตรงด้านข้างเขาก็ให้หูหิ้วมานะเราสามารถจะหิ้วขึ้นแบบนี้ก็ได้ เอาละครับก็จบแล้วสำหรับเจ้ากระเป๋าแบรนด์ Hazard โฟร์ แบรนด์ในดวงใจของแอดนั่นเองครับซึ่งแอดได้ใช้มาหลายรุ่นเหลือเกินนะครับรวมทั้งรุ่นนี้ด้วยนะรุ่น Patrol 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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง Patrol Patrol โอเคเรียกยากเหมือนกันนะถ้าเพื่อนสนใจครับก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Monkey Ghost นั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะแล้วเจอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับผม อ้าวไม่ได้กดเปลี่ยนช่องเหรอไปดูคลิปอื่นดีกว่าดูคลิปอื่นมีหลายคลิปนะให้ดูอ่ะไปละแอดไปละไปละ
อย่าลืมกดติดตาม Monkey Ghost ด้วยนะคะ
Don't forget to click and follow Monkey Ghost.